สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้มาพบกับครูเจี๊ยบ นางสาวเรวดีชัยชิตนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสอง เรื่องความสำคัญของการทำงานนะคะ เดี๋ยวนักเรียนตามคุณครูไปดูตัวชี้วัดกันเลยนะคะ ต่อมานักเรียนมาดูตัวชี้วัดนะคะ นักเรียนจะต้องอธิบายเหตุผลความจำเป็นที่คนต้องทำงานสุจริตได้นะคะ โดยนักเรียนสามารถดูเนื้อหาประกอบได้ในหนังสือเรียนสังคมศึกษานะคะ หน้าที่ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสี่ นะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนมาดูความสำคัญของการทำงานนะคะ คุณครูบอกไปแล้วการทำงานมีทั้ง ที่ก่อให้เกิดรายได้และงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ การทำงานมีทั้งงานที่ผู้ทำงานได้รับผลตอบแทนหรือรายได้เป็นเงิน และงานที่ผู้ทำงานไม่ได้รับผลตอบแทนเป็นรายได้ เป็นเงิน แต่ได้รับความสุขได้รับความสำเร็จนะคะ ถ้าทุกคนทำงานตามความรู้ ความสามารถ ความชอบและความถนัดของตนเอง ก็จะสามารถทำงานได้ดีนะคะ ต่อมานะคะมาดูเหตุผลและความจำเป็นที่คนต้องทำงานนะคะ เนื่องจากเราไม่สามารถทำงานทุกอย่างได้ด้วยตนเองนะคะ อาจเป็นเพราะว่าเราไม่มีความรู้ความสามารถหรือไม่ชอบนะคะ เช่น คุณพ่อไม่มีความรู้เกี่ยวกับการซ่อมรถ คุณแม่ไม่มีความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า ดังนั้นนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่จึงต้องทำงานที่ตนเองมีความรู้มีความสามารถ เพื่อให้ได้รับผลตอบแทนหรือมีรายได้เป็นเงิน และนำเงินที่ได้รับนะคะ ไปซื้อสินค้าหรือบริการ ที่ไม่สามารถทำได้ ด้วยตนเอง เช่นการซ่อมรถหรือการ ตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ นอกจากนี้การทำงานยังช่วยให้ครอบครัวมีฐานะที่ดีขึ้น มีเงินไว้ซื้อสินค้าและบริการ มีเงินในการจับจ่าย ซื้อสิ่งของที่จำเป็นที่อยากได้ และมีเงินไว้ใช้ในวันข้างหน้านะคะ การทำงานช่วยให้สังคมเจริญก้าวหน้า และผู้ที่ทำงานเป็นผู้ที่สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมนะคะ ต่อมานะคะมาดูผลของการทำงานประเภทต่างๆ ที่มีผลต่อครอบครัวและสังคมนะคะ ก็ประกอบไปด้วยงานที่ก่อให้เกิดรายได้ และงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ ต่อมานะคะ มาดูการทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ มีผลต่อครอบครัวก็คือทำให้ครอบครัวมีเงินไว้ใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการนะคะ มีไว้ใช้จ่ายในยามที่จำเป็นนะคะทำให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สมาชิกในครอบครัวมีความสุขนะคะ ผลต่อสังคมก็คือทำให้เศรษฐกิจของสังคมดีขึ้น ประชาชนมีรายได้เพื่อใช้จ่ายนะคะทำให้มีเงินหมุนเวียนในประเทศ และทำให้สังคมมีความเจริญก้าวหน้า ประเทศชาติพัฒนานะคะ ต่อมานะคะมาดูการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ มีผลต่อครอบครัวก็คือการทำงานบ้านนะคะ ช่วยบ้านสะอาดน่าอยู่ ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคต่างๆนะคะ การทำงานบ้านทำให้สมาชิกในครอบครัวมีสุขอนามัยที่ดีนะคะ และมีสุขภาพแข็งแรงเพราะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สะอาดนะคะ ต่อมาผลต่อสังคมทำให้ชุมชนสะอาดน่าอยู่ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคนะคะ ทำให้สมาชิกในชุมชนมีร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย และก็ทำให้สมาชิกในสังคมมีความสุข เนื่องจากมีสุขภาพสมบูรณ์ร่างกายแข็งแรง และมีสุขภาพจิตที่ดีนะคะ ต่อมานะคะมาดูการทำงานที่สุจริตทำให้สังคมสงบสุขนะคะ การทำงานอย่างสุจริตทำให้สังคมสงบสุขอย่างไรนะคะ ถ้าทุกคนในสังคมประกอบอาชีพสุจริต ก็คืออาชีพที่ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ การประกอบอาชีพสุจริตส่งผลให้สังคมเกิดความสงบสุขนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับคุณครูนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนระบายสี หน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่งมีนาประกอบอาชีพค้าขาย มีนามีรายได้หรือค่าตอบแทนหรือไม่คะคำตอบคือ มีค่าตอบแทนนะคะ ข้อที่สองเมษาช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน เมษามีรายได้หรือค่าตอบแทนหรือไม่คะคำตอบคือ ไม่มีนะคะ ข้อที่สามการทำงานมีประโยชน์อย่างไร คำตอบคือ มีรายได้มาใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ข้อที่สี่การทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้มีประโยชน์อย่างไรคำตอบคือนำมาใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ข้อที่ห้าถ้าไม่ทำงานหรือประกอบอาชีพจะเกิดผลอย่างไร คำตอบก็คือ ไม่มีรายได้มาใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ข้อที่หกนักเรียนรู้สึกอย่างไรที่ได้ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน คำตอบคือ ภูมิใจเพราะได้ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนมาช่วยคุณครูสรุปความรู้ที่ได้รับในชั่วโมงนี้กันนะคะ ความสำคัญของการทำงานนะคะ การทำงานก็คือการทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดรายได้ หรือผลตอบแทน อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ประเภทของการทำงาน การทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ ผู้ทำงานจะได้รับผลตอบแทนเป็นเงิน ทำให้มีรายได้มาใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ การทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ ผู้ทำงานจะได้รับผลตอบแทนเป็นความสุขทางใจและก็เกิดความภาคภูมิใจนะคะ ความสำคัญของการทำงาน การทำงานก่อให้เกิดรายได้ ทำให้มีรายได้หล่อเลี้ยงชีวิตนะคะ เนื่องจากมีเงินไว้ใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้าและบริการนะคะ ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และใช้จ่ายในยามจำเป็น นอกจากนี้ยังทำให้สังคมเจริญก้าวหน้านะคะ เนื่องจากการมีรายได้ ไว้สำหรับใช้จ่ายจะส่งผลให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะคะ การทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้จะทำให้ตนเองและครอบครัวและสังคมเกิดความสงบสุข มีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตที่ดี และเป็นการสร้างจิตสาธารณะที่มีต่อครอบครัวและสังคมนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ และพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ